สวัสดีครับผมกบนาครับมื้อนี้ครับผมได้คุยกับเม่กล้วยครับ เม่กล้วยครับฝันยามใดครับฝันเห็นแต่พระธุดงค์ ถ้าไม่เป็นผีพระ ก็เป็นผีแม่ชี หรือฝันเกี่ยวกับป่าช้า ล่าสุดครับเมื่อกี้ครับเม่กล้วยแกบอกว่าแกถูกเลขห้าหนึ่งครับ แกถูกเลขบนแต่ก็ไม่ได้ถูกเลขสามตัวเนาะ ล่าสุดครับที่ว่าผมจะเล่านี่คือแกฝันล่าสุดเลย แกฝันเห็นพระธุดงค์แหละครับ พระธุดงค์โยนเงินให้ เม่กล้วยรับไว้คามือเลยครับ ผมถามว่าฝันมือไหนครับแกบอกว่าแกฝันตั้งแต่หลังจากที่เลขออกเลยนะครับฝันหลังจากที่เลขออกเลย แล้วก็ พระนี่โยนให้เม็ดเดียวเลย ในความฝันเป็นช่วงเวลาประมาณสักสองโมงเช้าย้ำครับคือประมาณสักสองโมงเช้าเพราะว่าช่วงนั้นคือ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วก็ได้ยินเสียงที่ว่าเขาเปิด เพลงอ่ะ ชาติไทยครับ แกก็ยืนครับยืนตรงเคารพธงชาติอยู่ที่นั่นสองโมงครับ คนอื่นครับยืนหมดทุกคนครับแต่จู่ๆครับ มีเอียงครับเหลืองๆสมๆครับยางวิววิววิวลอยมาเลยครับ ลอยมาต่อหน้าต่อตาและก็มาหยุดตรงที่เม่กล้วยครับ ทุกคนเขายืนนิ่งหมดครับแต่ว่า มีพระรูปหนึ่งครับเหมือนกับลอยมาเลยครับลอยมาเลย เม่กล้วยครับคือในใจ ทุกคนเขายืนหมด พระรูปนี้เป็นอย่างคือบ่ยืนคือบ่ให้ความเคารพ ประเทศชาติเนี่ยเพิ่นก็บอกประมาณนี้ครับในความฝัน แต่ก็พูดในใจนะ บัดพ่อเพิ่นคิดในใจแล้วครับเพลงชาติไทยก็ ดับลง พระธุดงค์ หันหน้ามาหาเม่กล้วยครับ จู่ๆครับ พระธุดงค์รูปนั้นครับ โยนครับ โยนสิ่งของครับมาให้เม่กล้วยเม่กล้วยก็รับไว้สองมือครับ เม่กล้วยกับบุหูครับบ่โยนอย่างมาจู่ๆก็โยนมาให้เลยครับ ตอนแรกก็แนมหนากันอยู่ภาษาในความฝันจู่ๆพระขโยนมาให้เลยรับไว้คามือเลยสองมือ เม่กล้วยครับกำไว้คามือแล้วก็แบมือมือครับ เป็นเหรียญห้าครับ เป็นเหรียญห้าเป็นเหรียญห้าเก้าเก่าครับ เป็นเหรียญห้าเก่ามากเลย จู่ๆครับพระธุดงค์รูปนั้นบอกว่า เราเน่ะ เอาเงินมาจากปราสาท เป็นของผี เราบอกว่าเราไม่อยากเก็บไว้เราก็เลยเอามาให้เม่กล้วย เม่กล้วยครับถืออยู่ในมือครับเม่กล้วย จนขนขี้ลุกเลย พระรูปนั้นบอกว่าเงินเนี่ยครับเป็นเงินผีที่ว่าอยู่ในปราสาท เพิ่นถือมาแล้วก็ไม่อยากเก็บไว้ก็โยนให้เม่กล้วยเม่กล้วยก็รับไว้ครับสองมือเลย มันพอรับแล้วครับเม่กล้วยแบบขนคิงลุกแบบจนสั่นเลยพระธุดงค์รูปนั้นครับจู่ๆครับ ยางแบบ หายหอยลอยไปเลยสิครับ เม่กล้วยก็ยื่นหน้าเฮ็ดหน้าแบบหน้าซีดหน้าเซียวเลยในความฝัน ขนาดเวลาประมาณสักสองโมงเช้าได้ แดดกำลังขึ้นครับเม่กล้วยนี่ขึ้นหนาวหนาวจนขนลุกคิงยาวๆเลย เม่กล้วยบุ้งจะได้ครับ เห็นเห็นเห็นเลขหานะเห็นเลขหาครับเหรียญห้าบาทน่ะ เป็นเป็นเลขห้าบาทเป็นเงินห้าบาทเก่าใช่นะ แต่ถ้าตีตัวเลขเนาะเหรียญก็เป็นหนึ่งเหรียญ เหรียญห้าห้าหนึ่งมันออกแล้วมันออกแล้วครับ มันสิมาออกอีกอยู่บ่ แม่กล้วยบอกว่าในความฝันคือแกยืนจนจนขาชาจนมือชาจนแบบกำ กำกำเลขไว้คามือเลย จนรู้สึกตัวเองตื่นครับพอตื่นขึ้นมาครับแกบอกว่าแกแบบกำมือสิ กำมือสิแบมือออกครับจนเหงื่อจนเหงื่อออกหมดเลย แกฝันครับ แกฝันแค่นี้ครับ ฝันไม่ยาวครับฝันสั้นฝันต่องวดเลยฝันว่าพระธุดงค์ครับลอยมาแล้วก็โยนเลขให้คือเลขห้าหนึ่งเหรียญ ถ้าถามว่าตีเป็นเลขปริศนาตีเป็นเลขปริศนาจะไปตีเป็นอย่างไร หรือว่าพระรูปนั้นมาหาโยนเหรียญมาให้ที่บ้านบ่ ผมถามอะไรว่าบ้านหลังนั้นเป็นเป็นบ้านไผ่ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นบ้านแม่กล้วยเนาะบ้านแม่กล้วยคือเลขที่บ้านของแกคือมันสองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้าครับแต่ตัวนี้คือไม่ใช่บ้านแม่กล้วยแกบอกเป็นบ้านของน้องสาวของแม่กล้วย ผมก็เลยว่า บ้านน้องสาวหรือจะมาบ้านเลขที่หรือเปล่าผมก็เลยสงสัยสินะ ผมขออนุญาต บอกตัวเลขบ้านเลขที่ก่อนนะผมถามเพื่อเลยเพราะว่าพระโยน เงินมาให้บ้านหลังนั้นครับแม่กล้วยก็รับไว้ เลขที่บ้านหลังนั้นครับคือเลข สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์นี่คือบ้านเลขที่ ของแม่กล้วยของเราคือมันสองเจ็ดห้า แต่ว่าน้องสาวเราคือมันสองเจ็ดศูนย์ แต่ในความฝันที่แม่กล้วยยืน มันเป็นเลขที่บ้านของน้องสาวคือสองเจ็ดศูนย์ แล้วเป็นเลขปริศนาจะตีเลขตัวไหนครับถ้าเป็นเลขปริศนา ห้านี่อยู่บ่ครับห้า เป็นเงินผีว่าสันห้าศูนย์ไหม หาหนึ่งมันออกแล้ว แล้วก็เลยตีครับแล้วก็เลยตียาวเลยเลยแล้วแต่ใครจะวิ่งนะครับเนาะ ห้าศูนย์เงินผี ห้าหนึ่งออกแล้วก็เลยไม่เอาเอาเป็นห้าสองเพราะว่าแกก็รับสองมือนะเป็นห้าสอง ห้าสามอาจจะบ่บ่มาบ่ห้าสี่เป็นเงินผีหรอวะ เงิน ห้าศูนย์ห้าสองห้าสี่ นะครับเนาะแล้วก็มี แกบอกมามี ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดห้าเก้า ผมแกเอาไงครับคือแกก็แทบจะวิ่งห้านะครับ แกแทบจะวิ่งห้าเลยแต่ผมถามว่า แล้วมักตัวใดที่สุดผมถามเนาะมักตัวใดที่สุดเลย คือแกบอกว่า แกชอบ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด แกชอบมากคือห้าศูนย์ห้าเจ็ดครับ แต่แม่กล้วยจะซื้อทุกตัวนะครับจะซื้อทุกตัวที่ว่าเป็นเลขห้า แต่แกชอบมากคือห้าศูนย์กับห้าเจ็ด ห้าศูนย์ห้าเจ็ดนี่คือแกชอบมาก อันนี้คือแบบว่า เน้นๆครับเน้นๆเลยคือห้าศูนย์ห้าเจ็ด เพราะว่าแกก็บอกว่า ตอนแรกแกก็บอกว่า กำคามือสองมือนะ กำคามือสองมือคือหรืออาจจะเป็นหาสองบ่หรอวะ เพราะว่ากำสองมือเลยเด้ แต่เหรียญเดียวน่ะแต่กำทั้งสองมือครับ ห้าสองแท้ๆผมว่า แกก็บอกว่านะตอนแรกแกบอกห้าศูนย์กับห้าเจ็ดแล้วก็พักหนึ่งแกบอกห้าสองนำ คือห้าศูนย์ห้าเจ็ดกับห้าสองครับคือแม่กล้วยชอบมาก อันนี้คือน่าจะเป็น แต่ถ้าว่าถึงเนาะอาจจะเป็นเลขล่างไหม กำไปแล้วครับกำไปแล้ว แต่บ้านเลขที่คือสองเจ็ดศูนย์ครับสองเจ็ดศูนย์อาจจะเป็นเลขสามตัวก็ได้ เพราะว่า แม่กล้วยครับไม่เคยฝันเห็นบ้านของน้องสาวนะครับแต่ในความฝันคือว่าตัวเองเนี่ยยืนอยู่บ้านน้องสาวแล้วก็พระโยนเหรียญให้ อยู่บ้านน้องสาวนะครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าผมถามบ้านเลขที่เผื่อ ปกติคือแม่กล้วยจะฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ตัวเองนะครับคือสองเจ็ดห้าแต่ ตัวนี้คือไม่เกี่ยวกับบ้านแม่กล้วยครับ หรืออาจจะพัวพัวพันอยู่แถวนั้นบ่นะครับเนาะบ่แน่ครับเนาะ สองเจ็ดห้าอาจจะไม่ออกอาจจะออกออกสองเจ็ดศูนย์ก็ได้แต่เลขสองตัวที่แม่กล้วยแกชอบก็คือห้าศูนย์ ห้าสองแล้วก็ห้าเจ็ด เห็นไหมครับก็ยังมีติดห้า แต่ถ้าใครตีเลขได้ครับลองตีเบิ่งครับ แม่กล้วยแกฝันยามไหนครับเลขออกสามตัวซะส่วนใหญ่ครับ เลขออกเลขบนครับออกเลขบนซะส่วนใหญ่ แต่งวดนี้ครับแม่กล้วยแกบอกว่าแกกำเลขไว้คามือนะพอพ่อตื่นขึ้นมาครับ มือเนี่ยเป็นเหงื่อเลย ก็ลองพิจารณาครับ สิบหกพฤศจิกายนหกหกขอให้ทุกคนครับโชคดีกันหมันซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกครับ อุดหนุนลอตเตอรี่ครับเพื่อเข้าเสด็จรางวัลที่หนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันหมันนะครับเนาะขอบคุณหลายสวัสดีครับ